หนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ผู้เขียน Morgan Housel หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนเรื่องกราฟหุ้น หรือสูตรคำนวณซับซ้อน แต่สอนเรื่องพฤติกรรมของเราที่มีต่อเงิน ซึ่งผู้เขียนบอกว่าสำคัญกว่าความฉลาดทาง IQ เสียอีกครับ สรุปหนังสือ The Psychology of Money การเงินไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของอารมณ์เรามักคิดว่าการเงินเหมือนวิศวกรรมที่มีสูตรตายตัว แต่จริงๆ แล้วมันเหมือนจิตวิทยามากกว่าคนที่รวยและมีความสุข ไม่ใช่คนที่เก่งเลขที่สุด แต่เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีที่สุดครับ บทเรียนที่ 1 ไม่มีใครบ้า No one's crazy อย่าตัดสินการใช้เงินของคนอื่น เพราะแต่ละคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน คนที่เกิดยุคเศรษฐกิจรุ่งเรือง ย่อมกล้าเสี่ยงกว่าคนที่โตมาในยุคข้าวยากหมากแพง สิ่งที่ดูบ้าสำหรับเราอาจจะสมเหตุสมผลสำหรับเขาก็ได้ บทเรียนที่ 2 โชค และความเสี่ยง Luck and Risk ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความเก่ง 100%และความล้มเหลว ก็ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ 100%บางครั้งเราแค่โชคดี หรือโชคร้าย ดังนั้นจงถ่อมตัวเมื่อสำเร็จ และอย่าโทษตัวเองจนเกินไปเมื่อล้มเหลว ให้โฟกัสที่การทำสิ่งที่ควบคุมได้ให้ดีที่สุดก็พอ บทเรียนที่ 3 คำว่าพอ never enough บทเรียนราคาแพงของเศรษฐีหลายคนที่พังทลาย คือพวกเขาไม่รู้จักพอ การมีความทะเยอทะยานเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณเอาสิ่งที่จำเป็น เช่น เงินเก็บเพื่อครอบครัว ไปเสี่ยงเพื่อให้ได้สิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น รวยเร็วๆอวดคนอื่น นั่นคือการกระทำที่ไร้เหตุผลที่สุด บทเรียนที่ 4 การหาเงินกับการรักษาเงิน Getting Wealthy vs Staying Wealthy การหาเงินต้องใช้ความกล้า risk taking แต่การรักษาเงินต้องใช้ความกลัว paranoid คุณต้องรอดให้นานพอ เพื่อให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงาน ความอยู่รอด survival สำคัญกว่าผลตอบแทนสูงสุด เพราะถ้าคุณหมดตัวคุณก็จบเกม บทสรุป เงินปันผลที่สูงที่สุดคือ เวลา ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การซื้อรถหรู หรือนาฬิกาแพงๆ แต่มันคือความสามารถในการตื่นมาทุกเช้า แล้วพูดว่า วันนี้ฉันทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำเงิน คือ เครื่องมือที่ซื้อ อิสรภาพ ให้เราเป็นนายของเวลาตัวเองครับ ฟังจบแล้ว บทเรียนข้อไหนโดนใจคุณที่สุด ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดปุ่มติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ผมคัดมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับ